ครับผมสวัสดีครับส้มปลานิลพี่น้องส้มปลานิลกำลังเฮ็ด กระเทียมแล้วก็ข้าวครับผม ยัดยัดยัดเข้าไปครับผมตัวคนเขาก็กระเทียมครับกับเกลือ แล้วค่อยมาเทใส่ครับผม มาคั่นใส่ยัดยัดในหม้องอันนี้ปาดไว้ มื้อนี้ก็มาย่างไก่ย่างเสือฮ้องไห้พี่น้อง นี่ครับผมเสือฮ้องไห้กับย่างไก่เดี๋ยวสิมาตำบักแตงครับผม แต่ลืมบอกผมเฮ็ดส้มปลานิลแล้วก็เฮ็ดส้มเสือฮ้องไห้นำเด้อพี่น้องส้มแบบเป็นตอนใหญ่เลย ส้มเสือฮ้องไห้ อีก3มื้อค่อยมาเบิ่งครับผม ถ้ามีเวลาค่อยสิได้ลง นะครับ ตัดออกแกะแกะตาออกกันพี่น้อง นี่ครับตา ใส่เลย ก็สิมีตำแตงย่างเนื้อเสือแจ่วขม ย่างไก่ครับผม ง่ายๆข้าวเหนียวร้อนๆ สำหรับเมนูวันนี้ หลังเลิกงานครับ หลายคนบ้างเที่ยเพิ่นก็กินตานำแต่ผมว่า <coughs> เขาบ่พากินครับเขาว่าตาเมาตาหอยเชอรี่ แน่ๆๆๆ กินแล้วเมาเขาว่า แต่ตัวนี้ผมปรุงแล้วครับ บ่ได้ถ่ายตอนปรุงเลย ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้อยู่ แต่ว่าตำแตงอย่าลืมนะพี่น้องใส่อันนี้นำครับเดี๋ยวแต่คนมัก เดี๋ยวผมใส่หัวหอมเดี๋ยวตำแตง ตำแตงใส่หัวหอมครับ มาสับแตงเขาใส่เลยพี่น้อง ใส่ปลาร้าใส่อันนี้เรียบร้อยแล้วครับปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะ <coughs> ยังบ่ได้ถ่ายตอนปรุงครับเดี๋ยวมันขาดหยังเราค่อยมาเพิ่มใส่อีกเอา เพราะแตงมันจืดครับ ต้องให้มันออกรสชาติจักหน่อย ใส่หมูยอนำ เดี๋ยวรอหมูยอครับผม
ก็ไปกินก็ได้
นะครับใส่หมูยอแล้ว
เดี๋ยวจะต้มให้ค่ะใจเย็นๆค่ะ หมูเฮาสิเป็นน้ำตาลลง
เงินจังอยาก ทานครับ พร้อมเสิร์ฟ นะครับนี่ ตำแตงโทษกันในนกมากเลย เดี๋ยวแล้วนี่ ลวกเส้นข้าวปุ้นใส่น้ำพี่น้องโอ้เดี๋ยวไปเอาเนื้อเสียเข้ามาซอยครับบัน กับไก่โอเคครับพร้อมเสิร์ฟ นะครับเสียงดังแหน่จังหน่อยครับดูดฝุ่น นี่ไก่ตอนงามๆครับผมเดี๋ยวค่อยสิมาโรยอันนี้น้ำอีก ห่อนห่อนห่อน โรยกระเทียมเจียวครับผม ซี่โครงน้ำพี่น้อง <laughs> นี่ครับติดหนังครับผม เดี๋ยวขอสับกันครับ นะครับเรียบร้อยครับผมใส่เทียมเจียวเรียบร้อย นะครับขั้นตอนนี้ก็ซอยเสียห้องให้พี่น้องสะดุ้งไฟครับผม คือว่าเขาย่างไก่ก่อนแล้วก็เอาออกครับผมแล้วก็เอาเสียไฟแห้งๆครับ
ใส่ละแซ่กล้วยเน่า กิน
หลังเลิกงานพี่น้อง เดี๋ยวมาขอซอยนะครับ หอนๆเนี่ย สุ่มๆพี่น้อง ฉ่ำๆนั่นแหละ นะครับผมเอ้ย
หิว
นะครับกับข้าวง่ายๆมื้อนี้ย่างเสือร้องไห้พี่น้อง ย่างไก่ แจ่วขมตำบักแตงครับผมใส่หอยเชอรี่ข้าวปุ้นข้าวเหนียวร้อนๆนะครับแซ่บๆนี่กันอาหารแห้งพี่น้องมื้อนี้ มาครับแซ่บๆนี่กันหัวหอมก่อน
อุ้ย
น้องไปซื้อข้าวมาติดอันนี้อยู่พี่น้อง มาให้กินก่อนไปซื้อพุ่นละ36โลเที่ยสิถึง
โอ้ยเจ็บตัว
เขาสิปิด6โมงครับมันไอ้5โมงแล้ว กินบ่ได้หรอก
ทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
กินหอมมาก ผักซื้อมาบ่ได้ซอย
เป็นหมูไหม
นี่พี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน
อืม มาหอมเลย
มาหรอกมันไม่น่ากิน เฮ็ดส้มปลานิลแล้วก็ส้มเสือร้องไห้ไว้พี่น้อง ไว้ย่างปลานิลไว้ทอดครับ หอยเชอรี่ แบ่งออกเนาะ เดี๋ยวมาแบ่งตำบักแตงไปให้น้องครับ เอาน้ำบ่ไหล อืม แล้วค่อยไปกินต้มข้าว
โอ้ยหลับ ไม่ได้นอนเบิดมือ
เดี๋ยวนอน หือ เสียงดังบ่สิหรือบ่ได้นอน หือ
งานเขากด เขากดเป็นไง
อืมเอามาเอา
ว่าจมูกก็ไหลเลยค่ะ รู้สึกจะจำหมกแตงน้ำมันสิหลายว่ะ มันมีหนัก หมกแตงบ่มีหนัก
ตาใส่ปลาแดกเป็นสามส่วน
บ่น้ำมันสองในหมกแตง
อืม อืม จะนอนอยู่โซฟาไป เฮียเฮียแล้วตา ยันบอกแล้วบ่เนี่ยหยัง
เอาว่า มันอ่านอยู่
หืม ยกขาบ่ขึ้นก็ยังสิยกอยู่ นอนกินต้มข้าวพุ่น
มันหนูวิ่งไง
น่าสมนะ
โอ้ตอนใหญ่มาก
หืม หืม หืมใช่ไหม กระปุ่นพี่น้อง
ว้าเผ็ดอยู่ค่ะ
เป็นยังเพชรตั้ม
อ๋อก็กินแต่ตำบักหุ่งก็เออแต่ตำบักแตงก็สิเผ็ดปานนั้น แม่นหยังล่ะที หือ
เห็นแมวเห็นหมาอยู่ข้างนอกข้างเนี่ย ตำแตงใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดจัก 2-3 หน่วยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวพริกแห้งหลายหน่วยอยู่
หูอื้อเลย
เห็นสีจืดๆนี่อย่าว่าบ่อันนี้เด้อพี่น้อง จ้าจานครับ เข้ากันแห้งกับไอ้อากาศหน้าหนาวเผ็ดๆนี่ มันได้สูบปากดี ไก่นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอาไว้ให้จีโน่ ได้จิ้มน้ำจิ้ม
ว้าย
น้ำจืดๆดีครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยเสีย ไฟแห้งแล้วก็สะดุ้งครับ อ๋อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้แซ่บๆเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นี่ครับ จั่งเจอกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บๆนะครับ ข้าวเหนียวผม เนื้อเสือเป็นตากินแฮงพี่น้อง